สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับค่ะเข้าสู่การรีวิวรถจากศูนย์รถยนต์มือสองต่อออโต้คาร์ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับพี่ยักษ์ใหญ่ของเราอีกแล้วนะคะนั่นก็คือรถตู้คอมมิวเตอร์นั่นเองค่ะสำหรับรถตู้นะคะกับ Toyota Commuter เนี่ยเขามีจุดกำเนิดมาจาก Toyota Hiace นะคะโดยมีการเปิดตัวครั้งแรกค่ะตั้งแต่ปี 1967 ค่ะ แต่ว่าเป็นที่รู้จักในไทยของเรานะคะในปี 1982 ค่ะ โดยมีการนำเข้าไทยด้วยกันทั้งหมด 3 รูปแบบ นั่นก็คือ Toyota Hiace รถตู้หลังคาสูงกับรถตู้นะคะ Toyota Commuter ค่ะ และรถตู้หลังคาสูง VIP กับ Toyota Venturi นั่นเอง ส่วนรถที่เราจะแนะนำในวันนี้นะคะ อยู่ในกลุ่มของเจนที่ 5 ค่ะ โดยมีการเปิดตัวครั้งแรกในปี 2005 ค่ะ และนะคะวันนี้เกดจะพาทุกคนค่ะ มาชมกับคันนี้เลยกับ Toyota Commuter 3.0 D4D นะคะ รถปี 15.16 ค่ะ ราคาป้ายแดง 1,208,000 บาทค่ะ คันนี้นะคะ สีขาวแบบนี้เลย สีที่ขายดิบขายดีมากๆ ตัวกระจังหน้าจะเป็นตัวโครเมียมค่ะ มาพร้อมกับช่องลมด้านล่างสีดำนะคะแล้วก็ตัวไฟหน้านะคะ จะเป็นรูปแบบฮาโลเจนมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ เป็นรถสวยค่ะสภาพเกรด A นะคะ จุดแรกเดี๋ยวเกดจะพาทุกคนค่ะ ไปชมกับตัวบอดี้ด้านหน้ากันก่อนนะคะว่าสภาพจะเป็นอย่างไรบ้าง ดังนั้นเรามาดูกันเลยค่ะ และนี่คือบอดี้ด้านหน้านะคะ หลายคนตกใจแอบเปิดมาแล้วทำไมไม่เจอเครื่องยนต์ เพราะว่าถ้าเป็นรถตู้อย่างเงี้ยค่ะ เครื่องยนต์เขาจะอยู่ใต้เบาะด้านข้างคนขับนะคะ จะอยู่ด้านในตัวรถเนาะ บอดี้ด้านหน้าก็จะเป็นกลุ่มแบบพวกน้ำปัดน้ำฝนต่างๆนะคะ หม้อพักหม้อน้ำอะไรพวกนี้แล้วก็น้ำมันเบรกค่ะ อันนี้คือสภาพเดิมๆนะคะ ที่เปิดให้ดูเพราะว่ารถของเราเนี่ยไม่เคยผ่านการชนหนักนะคะ ไม่แบบต้องถึงขั้นเปลี่ยนอุปกรณ์ข้างในแบบนี้นะคะ ทุกอย่างคือสภาพเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ สติกเกอร์มอกเลขบาร์โค้ดตัวถังนะคะ ยังอยู่สภาพเดิมน็อตนะคะ แต่ละจุดแบบนี้เลย รวมไปถึงกับน็อตฝากระโปรงค่ะ สภาพเดิมๆเช่นเดียวกันค่ะเม็ดอาร์คสติกเกอร์จากโรงงานตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 3.0 หรือว่า 3,000 ซีซี ให้แรงม้าสูงสุด 136 แรงม้าด้วยกันค่ะ ดูกับบอดี้ด้านหน้าแล้วนะคะขยับมาดูด้านข้างสำหรับในส่วนของตัวกระจกมองข้างจะเป็นสีดำแบบนี้ และตัวล้อค่ะ ล้อที่ได้จะเป็นล้อกระทะมาพร้อมกับฝาครอบขนาด 15 นิ้วค่ะ มาดูกันกับในส่วนของรถตู้นะคะด้านท้ายสังเกตดูกับขอบยางประตูต่างๆ คือสภาพเดิมๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ เป็นรถสวยค่ะสภาพเกรด A ค่ะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อดัดแปลงหรือว่าไฟไหม้ถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน 100% และยังสามารถที่จะโอนกรรมสิทธิ์ได้อย่างถูกต้องค่ะ เรามีการนะคะลงในสัญญาในเรื่องของการรับประกันต่างๆเนี่ยเป็นลายลักษณ์อักษรทีเดียวเลยค่ะ มาดูกับด้านหลังกันบ้างสำหรับในส่วนของด้านท้ายรถค่ะ มีกับไฟเบรกดวงที่ 3 กระจกเป็นระบบไร้ฝ้าที่ปัดน้ำฝนนะคะแบบนี้เลยและมาดูกับด้านท้ายรถ ต้องฝึกการเล่นกายกรรมมาด้วยนะคะ ด้านในนะคะก็มีพื้นที่นะในการวางของต่างๆนะคะทั้งในก็จะมีด้วยกันทั้งหมด4แถวรวมด้านหน้าคนขับด้วยนะคะแล้วก็อย่างที่บอกตัวนี้จะเป็นรถตู้หลังคาสูงด้วย ก็ดูแบบดูโป่งดูแบบ ไม่อึดอัดไม่คับแคบนะคะขึ้นลงสะดวกสบาย และนี่คือรอบๆตัวรถค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเกดจะพาทุกคนไปชมด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ และนี่คือด้านในตัวรถนะคะด้านในก็คือสภาพเดิมๆแบบนี้เลยค่ะทุกคนค่ะด้านในจะเป็นโทนสีดำนะคะเบาะที่ได้คือเบาะแบบคือเบาะเดิมๆนะคะมากับตัวรถแบบนี้เลยนะคะเป็นเบาะทรงใหญ่นั่งสะดวกสบายค่ะแล้วก็ไม่มีรอยขาดด้วยตรงกลางเนี่ยก็สามารถจะเป็นที่นั่งก็ได้หรือว่าคุณสามารถที่จะพับเบาะนะคะแบบนี้เอาไว้แบบว่าเป็นที่วางของวางกงวางแก้วต่างๆได้ค่ะคันนี้จะเป็นเกียร์ manual นะคะ5 speed หรือว่าเกียร์ธรรมดานั่นเองใครที่ถนัดในเรื่องของการขับขี่เกียร์ธรรมดานะคะอันนี้ก็คือตอบโจทย์แล้วก็ด้านซ้ายมือก็จะเป็นเครื่องเล่นมีเดียของ JVC นะคะรองรับแผ่นดิส CD DVD ต่างๆค่ะเชื่อมต่อกับ AUX USB นะคะเล่น Audio Radio ต่างๆตั้งค่ารายการโปรดได้เลยค่ะด้านล่างตัวแอร์จะเป็นแบบ manual ค่ะปรับทิศทางปรับระดับความแรงของลมแล้วก็ความเย็นได้นะคะมีปุ่มควบคุมแอร์แล้วก็ไฟโซนด้านหลังนะคะอันนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วพื้นฐานทั่วไปที่จุดบุหรี่แบบนี้เลยจ้ะได้แอร์แบ็กคู่หน้านะคะแล้วก็นี่ช่องใส่เอกสารด้านหน้าแบบนี้ค่ะนี่คือโซนด้านหน้าค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราพาไปดูนะคะจุดสำคัญกับโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อเลยค่ะ และนี่คือโซนด้านหลังนะคะจะบอกว่าพื้นที่คือกว้างขวางมากนะเหยียดคงเหยียดขาอะไรได้สบายใครที่แบบว่าเวลาขึ้นรถแล้วแบบด้วยความที่บางทีเนาะคุณผู้ชายขาแข้งก็รู้สึกว่าเฮ้ยดูเกะกะดูติดนู่นนี่นั่นอันนี้คือนั่งสบายมากๆนะคะอันนี้คือเก๋แบบเหยียดขาได้สุดเลยนะคะรองรับแบบคนที่แบบตัวสูงๆได้สบายแล้วด้วยความที่ว่าเป็นรถตู้หลังคาสูงด้วยก็ขึ้นลงสะดวกสบายค่ะด้านหลังก็จะมีที่นั่งด้วยกันทั้งหมด3แถวนะคะเป็นเบาะเดิมๆแบบนี้เลยค่ะแล้วก็พูดถึงนะคะในส่วนของตัวเบาะนี้คือต้องบอกว่าไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดนะคะสภาพดีเลยใช้งานได้อีกนานค่ะแล้วก็มาดูกับตัวแอร์การแอร์เนี่ยเขาก็จะมีของแต่ละแถวแต่ละที่นั่งนะคะไม่ต้องตบตีแย่งชิงแอร์กันนะคะคุณจะได้แอร์แบบเจาะตกของใครของมันของแต่ละที่นั่งไปแบบนี้เลยค่ะสามารถปรับระดับความแรงของลมได้ด้วยหรือคุณอยากเปลี่ยนบรรยากาศนะคะด้านข้างตรงนี้ นี่หน้าต่างก็สามารถเปิดรับลมได้เช่นเดียวกันนะคะเวลาที่แบบเดินทางไปต่างจังหวัดฉันอยากชมวิวอยากเอาหน้าออกไปต้อนลมสัมผัสกับอากาศธรรมชาติต่างๆนะคะก็สามารถเปิดตัวหน้าต่างแบบนี้ได้เลยค่ะใครสนใจคันนี้นะคะจะซื้อเป็นแบบรถเอาไว้เดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดไปพักผ่อนก็ได้หรือว่าเอาไว้ใช้งานประกอบอาชีพเป็นรถขนส่งมวลชนต่างๆก็ได้เช่นเดียวกันค่ะคันนี้จะมาพร้อมกับราคาตาแตกเป็นราคาที่ถูกที่สุดในท้องตลาดรถยนต์ในกลุ่มรถคัสภาพเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อดัดแปลงหรือว่าไฟไหม้ถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน 100% และยังสามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้อย่างถูกต้องค่ะคันนี้ใครสนใจที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ 609,000 บาทค่ะจัดไฟแนนซ์ได้มีโปรช่วยผ่อนนาน 10 เดือนขับฟรี 90 วันดอกเบี้ยเริ่มต้น 0% ค่ะและยังเลือกระยะการผ่อนนะคะได้ยาวนานถึง 84 เดือนแล้วก็นอกจากนี้ยังมีกับการรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นาน 2 ปีมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศใครสนใจ inbox มาได้เลยค่ะที่ศูนย์รถยนต์มือ 2 ต่อออโต้คาร์ของเราค่ะหรือใครที่บอกว่าฉันอยากดูเป็นสีอื่นดูเป็นรถอื่นมีไหมสามารถที่จะรับชมรีวิวนะคะผ่านทางช่อง YouTube ของเรากันได้เลยกับโตออโต้คาร์ Channel เข้าไปกด Subscribe กดกระดิ่งและฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยค่ะอีกหนึ่งช่องทางนะคะกับ TikTok นะคะก็จะมีทั้งรีวิวสั้นๆมีคลิปสาระความรู้ trick ในการดูแลรักษารถและความบันเทิงต่างๆนะคะกับตัว TikTok ของเราก็สามารถที่จะเข้าไปรับชมและกดติดตามกันได้เลยค่ะกับโตออโต้ค่ะและใครที่หารถตู้คันนี้รับรองว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกดีๆอย่างแน่นอนกับ Toyota Commuter 3.0 D4D รถปี 15.16 เจอกันได้ใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บาย